ด่วนๆครับ ตอนนี้ Bitcoin นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ จะหลุด ห้าหมื่นสามพัน แหละไม่หลุดแหละนะครับ แต่ที่แน่ๆหลุดเส้น สองร้อย วันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกิดอะไรขึ้น หรือว่า Mount Gox จะเทจริงๆ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับอย่างเช่นเคยนะก่อนที่จะดูกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ โอ้โห ตอนนี้นะครับราคาบิตคอยน์ลงมาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับนะลงมาหนักใช้ได้เลยนะครับ หนักมากๆเลยแหละนะฮะในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าหลุดในเรื่องของเอ่อเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน ทั้ง เอส เอ็ม เอ ทั้ง อี เอ็ม เอ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนตอนนี้นะครับนะเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ราวๆนั่นนะนะก็ต้องรอดูว่าราคาบิตคอยน์จะ reclaim กลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับนะแต่ถ้ากลับขึ้นมาไม่ได้เนี่ยโอ้โหเราก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะฮะที่จะเกิดในเรื่องของ bear market เหมือนอย่างช่วงก่อนๆหน้านี้หรือเปล่าในกรณีที่ราคาไม่สามารถขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันได้นะครับก็ถือว่าต้องลุ้นกันต่อไปเพื่อนๆนะเพราะว่าถ้าเราดูนะมันก็เคยมีที่หลุดเส้น สองร้อย แล้วกลับขึ้นมาได้ นะครับหลุดเส้น สองร้อย แล้วกลับขึ้นมาได้นะฮะรอบนี้หลุดเส้น สองร้อย จะกลับขึ้นมาได้หรือเปล่าคงไม่มีใครตอบได้นะครับแต่ถ้ามันกลับขึ้นมาเนี่ยโอเคเราอาจที่จะต้องหาจังหวะในการลองอะไรก็สุดท้ายแล้วแต่ว่ากันไปนะครับหรือว่ามองว่ามันจะขาขึ้นนะนะถ้ามันกลับมายืนอยู่เหนือเส้น สองร้อย ได้แต่ตราบใดที่มันยังไม่กลับมาอยู่เหนือเส้น สองร้อย ได้ผมว่าต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยในตอนตอนนี้นะครับนะซึ่งถ้าเราดูเนาะส่วนหนึ่งนะครับนะก็เป็นในเรื่องของ Mount Gox นะครับนะที่โอเคมีข่าวมาตลอดตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับนะแต่ประเด็นคือวันนี้ Mount Gox เริ่มมีการ take action นะครับเพื่อนๆนะได้ทำการ move เงินนะฮะ สองจุดเจ็ด billion นะฮะหรือว่าแสนล้านบาท แล้วจาก cold storage นะในตอนตอนนี้หรือว่าจาก cold wallet ตอนนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนขนหัวลุกเพื่อนๆ สองจุดเจ็ด billion นะแสนล้านบาทในตอนนี้นะครับหรือว่าประมาณสัก สี่หมื่นเจ็ดพัน บิตคอยน์ในณขณะนี้นะครับนะก็คือวันนี้เลยนะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับนะแล้วก็ถ้าเราดูมีบางส่วนเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย บิตคอยน์นะครับนะได้มีการนะครับโอนไปนะครับนะโอนไปยัง BitBank นะครับนะเป็นหนึ่งกระดานเทรดนะครับซึ่ง โอน หนึ่งพันห้าร้อย บิตคอยน์โอนไปทำไมนะครับเราก็มองแล้วนะว่าน่าจะเป็นการเทนั่นแหละนะครับนะก็ถือว่าส่งผลต่อราคาหนักหน่วงมากๆเราไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะเทจริงหรือเปล่าแต่โอเคนักเทรดนักเก็งกำไรหรือว่าสายเทรดน่ะตอนนี้เทกันไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับนะก็ถือว่าตอนนี้ถ้าเราดูในเรื่องของตัว funding rate จากทาง CryptoQuant นะครับจะสังเกตได้เลยนะว่าตอนนี้ ถ้าเราดูเพื่อนๆแดงมาแล้วนะครับนะหรือว่าติดลบในตอนนี้หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าคนไม่ long กันแล้วนะครับนะคนมอง short กันแล้วในตอนนี้นะครับนะซึ่งเข้าใจได้เลยนะครับนะซึ่งถ้าเราดูตอนแรกเนี่ยที่ราคา Bitcoin break ขึ้นมานะ break trend line ขากดขึ้นมาแล้วตุ้ม นึกว่าจะไปนะครับคนเปิด long เยอะมากนะคนเปิด long หนักเลยนะครับนะแต่ถ้าเราดูตอนนี้คนแห่เปิด short กันเลยนะครับนะแล้วก็ถ้าเราดู เวลาเมื่อไหร่ก็ตามเพื่อนๆเมื่อไหร่ก็ตามที่คนไม่มองว่ามันจะขึ้นหรือว่าหมดหวังกันจริงๆแล้วเนี่ยในตอนนี้อันนี้คือทั้งตลาดเลยนะที่มองว่า Bitcoin จะลงต่อนะครับ ในณขณะนี้ funding rate นะฮะ ต่ำกว่า ทุกครั้งนะครับนะทุกหลุมตั้งแต่ตอนเดือนเมษาเลยนะครับ ถ้าเราดูตอนที่ funding rate แดงแบบนี้ก็เกิดเป็นหลุม funding rate แดงแบบนี้เกิดเป็นหลุม funding rate แดงแบบนี้เกิดเป็นหลุมนะเพื่อนๆ funding rate แดงแบบนี้เกิดเป็นหลุม รอบนี้แดงไปแล้ว จะเป็นหลุมหรือเปล่านะครับ หรือว่าโอเคแหละถ้าใครอยากจะรอเล่นเด้งหรือว่าเล่น rebound ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องรอดูนะว่ากำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับ เพราะว่าถือว่าคนกลัวแบบสุดขีดสุดขั้วในตอนตอนนี้แล้วนะครับนะก็ต้องรอดูเพื่อนๆนะคงไม่มีใครตอบได้นะครับ ก็หวังว่าการอัปเดตข่าวแบบเร็วๆวันนี้มาเร็วๆนิดนึงนะเพื่อนๆนะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียแล้วก็ทันเหตุการณ์กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้Mount Gox ที่เป็นข่าวลือมาก่อนอันนี้ ตอนนี้เบอร์ดูเหมือนว่าจะไม่ลือแล้วนะครับนะ take action เริ่มแล้วเริ่มการเทแล้วในตอนตอนนี้นะฮะโอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับยังไงหากชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ยังไงรอ Bitcoin ให้ reclaim ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ถ้าได้นะจะดีมากนะครับนะหรือว่าอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันได้ก็จะดีมากนะครับ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ